ชื่ออะไรนะครับ เด็ดเหรอ ครับวันนี้เราก็มาที่ตลาดวัดเรานะครับ ที่ร้านเด็ดหมูกระทะนะครับใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้ แวะเข้ามาซื้อแวะเข้ามาเยี่ยมชมกับพ่อค้าใจดีได้เลยครับ รบกวนพ่อค้า เปิดหน้ากากนิดนึงนะครับ โอเคครับแนะนำร้านนิดนึงครับร้านเด็ดหมูกระทะนะครับเชิญได้นะครับเชิญได้เชิญได้ที่วัดเรานะครับโอเคครับโอเคครับ โอเคครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ ครับค่ำคืนนี้นะครับ ค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับ มื้อนี้เฮาก็สิมากินอีกแล้วครับ กับ ช่องตั้มพาแซ่บครับคือเก่าครับ กับมื้อนี้เมนูครับ หมูจุ่มกับเนื้อจุ่มครับผสมกันเลยครับนี่ครับมากินกับหลานคือเก่านี่ กินจนจอยไปแล้วเนี่ยครับมาสวัสดีครับก้อนสวัสดีครับคุณยังสวัสดีครับครับหลานเติ้ลเนื้อเก่านะครับเขาแรงครับ เวลาประมาณ1 ทุ่มครับเวลาประมาณ1 ทุ่ม ครับค่ำคืนวันอาทิตย์เนี่ยครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะได้ ทำการเอาผักมีซีใบลงนะครับลงในนี่เลย โอเคครับเดี๋ยวเบิ่งวิธีการ
ต่อไข่
ทำก่อนทันนี้นี่ครับตอกไข่ครับผม นี่ตอกไข่ ไข่ลังหน่วยตอกยากนะครับแต่นี่เขาตอกง่ายๆเลยนี่อ้าว ครับ นี่กับตีไข่นี่ นิดๆน้อยๆ แล้ว
มันบ่มีน้ำแข็ง
ตอนนี้นะครับ นั่นก็
หวานอยู่
ผัก โอ้อยากได้ตองโอนะครับตองโอ
ต้องโหอยู่ในฐานอยู่ตอนไทยดอก
ทั้งทีมงานขอตองโอนะครับ
ทายไปกับตรงก่อน จะอากินไทย
โอ้นะครับผักครับใส่เข้าไปเนี่ย ไปกินผักหลายครับ โอ้นี่ครับเนื้อหมูเนื้อ ตีนงัวเขามากไม้ครับตีนงัว
มานะครับเด้อกินน้ำกันครับ
มาครับมาครับนี่เอาผักลงไปก่อนนี่
แซ่บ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 น้ำกัน
ผักต้องโอครับต้องโอบ้านเฮา
แซ่บอีหลี
คนไทยเอิ้นหยังบุ
เอาเปิดไปใส่
คนไทยเอิ้น
จะไปเอามาเด้อเบียร์อยู่ในเฮีย
นี่ครับนี่ ต้องโอคนไทยเอิ้นนี่หยังก่อน
ใช่
อ๋อขึ้นช่ายครับผมโอ้ ไม่อยู่ไทยโดนพี่น้องครับ เลย<laughs> ลืม อยู่ไทยโดนกับบ่รู้ครับนะครับตักลงไปเลยครับบ่ได้มีหยังยุ่งยากครับ ก็มีทั้งสีจุ่มน้ำแล้วก็ใส่หม้อให้หลานไปน้ำนี่ อันไหนเนี่ยมันเป็นตาสุกยากอะใส่ไปก่อนนี่ใส่หมูพร้อมใส่ตันนะครับ ใส่ตันกับซื้อมาจากคุณครับคล้องตันครับ นะฮะมา
ลูกบอกหลาย
โอ้ย ใส่ตันนี่ก็ซื้อมาจากคลองตันหมดแล้วครับ โอ้ตะกี้ได้ไปหูประวัติคลองตันมาครับตะกี้ก็ไม่ได้ตันนะเป็นคลองยาวๆ บัดนี้ ตอนหลังๆนี่พระเจ้า มีขยะมูลฝอยหลายโรงงานหลายครับ ก็ทีมขยะมูลฝอยไปคลองก็เลยตันครับนะครับเป็นที่มาของคลองตันจักแม่น้องแม่พี่น้องฟังไปเอา นี่ที่เริ่มกินได้แล้วนี่ อันนี้ล่างแล้วครับ เอามาจากในเฮียน ผักขี้ริ้วครับผม ล่างแล้วครับนี่เอาใส่เข้าไป เดี๋ยวเขากับ ปลาหมออยู่ใส่บุแต่กับบ่ปิดกันเลยหรอกว่าอันนี้ เมนูง่ายๆครับเมนูง่ายๆ นี่ครับโอ้นี่เนื้องัวชิ้นงามเลยครับ
เพื่อนหันหน้าสามเที่ยมาหา
นี่ แต่ก่อนน่ะชิ้นทำเนี่ยครับ ต้องเฮ็ดเป็นนั่น เนื้อแดดเดียวทอดนะครับ กินกับข้าวก้อนซ้ำหัวเนี่ยครับ กินกับข้าวก้อนซ้ำหัวเนี่ยเอาละครับได้ทีแล้วครับมา ครับมา
แซ่บๆร่างกายเลย
แซ่บๆเหมือนกันครับ พี่น้องมา
หันหน้านี้สามเที่ยเลยมันต้องหันไปกิน
เอาละครับเอา
ต้องเป็นอย่างนี้
มาครับมา ครับ
แล้วมักมาโดนละวะ
มาครับมา
โอ้ยกินซะเยอะเยอะมาหลายแม่
โอ้โทษทีครับ เอาคุณหลานกินแล้วลูกอ้าว แล้วคีบให้หลานกันนะหาต้อนพลอยๆกันนะ ลูกอ่ะ พักกินบ่
กิน
พักกินอยู่ลูกอ่ะนี่ให้หลานก่อน แล้วผมก็จุ่มกันครับนี่ ผมสิจุ่มบ่โดนนะครับ นะครับนี่ชิ้นน้ำเลย
ถ่ายกับนี่เนาะอันนี้น้ำจิ้มเขาแถมมาเจอลองชิม
น้ำจิ้มครับมีสองแบบ ทีมงานทายเบิ้งน้ำจิ้มครับอันนี้เป็นน้ำจิ้มแจ่วฮ้อนนะครับเนาะ กับอีกน้ำจิ้มหนึ่ง
อยู่ในบ้านในบ้านเขากันนี่
นี่ครับอีกน้ำจิ้มนะครับของหลาน
ไปซื้อมาขายเลย
เป็นน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มบั้นท้ายครับ
พันท้ายหรือเปล่า
โอเค ครับ โอเค กินหน่อยลูกกินเลย
จะกลุ่มเหรอวะ
ได้แล้วครับนี่พอสะดุ้งครับ
มันเดินบอกแต่มันในบ้าน
อืม
ปวดจนเปลี่ยนลง มาอย่างนี้
เครื่องเขาปิดแล้วเดี๋ยวปิดแล้วแล้วปิดให้เจ้าเอารถไปจอดไปจอด
เอ้าสายคนมามันจะไปบ้าน
หวานๆครับผม มาครับ
ละมุน
นี่มีอย่างขนออกมาครับ
อันกันทีเข้าไป
หมูจุ่มเฮา
เอาไปนู่นเอาไปนู่นเดี๋ยว
เรียกให้ป้า
เดี๋ยวหมูลงให้หลานนะครับ โอ้ยพี่น้องมันนี่คัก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 ขนาด มื้อนี้เป็นไงลูกเป็นไงวันนี้ลำไหม
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลี ภาษาเหนืออู้ว่าจะใด อู้ว่าจะใด
ลำหลายหลาย
โอ้ยเหนือผสมแล้ว ลูกหลานเลย
แต่ล้ำแต่
ลำแต่แต่ลำขนาด ฟ้อนน้ำก็ได้เด้อ เอานะครับ มื้อนี้เขาสักอย่างดีครับปากขี้เดียวครับ
ต้นก็บอกว่าลำแต้ๆตักให้ร้านได้ล่ะ
สักให้ร้านครับนี่ยืนยืนยืน เอาลูกอ่ะ เอาน้ำไหม
ไม่
เอาผ้าขี้ริ้วไหม
ไม่เอา
ไม่เอา
ไม่ใช่
เอาไว้นั่นก่อน
เราสิบอกเมามืออื่นเราสิบ่ได้เฮีย
นะครับ
ไม่แน่ใจ ตำรวจ
นี่ครับ
ไม่อยู่บ้านเฮาไปจ้าน้ำไป
ใส่ตันครับผม
เฮียแล้วแม่
ก่อน
แม่
อืม
เอาไปกินเอา
เมื่อนี้กับญาติมาพอดีนะครับเดี๋ยว
รวมญาติ
ให้ร่วมญาติครับยางท้ายไปเลยครับยางท้ายไปเลยทีมงานเอากล้องยางท้ายไปเลย
ผักเนี่ย นี่
รวมญาติครับผมนี่ อ้าวสวัสดีพี่น้องเนี่ย
ว่าโดนๆเอาเลือถ่ายมันโดนๆหน่อยบอส
นานๆ แซ่บบอแซ่บบอน่ะ
แซ่บแซ่บมาเด้อมาเด้อพี่น้อง
อย่าลืม
มากินหมูกระทะเด้อ
ติดตาม
บอสถ่ายประปัดบอสถ่ายประปัด
จ้า มากินหมูกระทะน้ำกันเด้อจ้าแซ่บแซ่บในหมูกระทะ
เดี๋ยวเอา
มีแต่เนื้อมาทายเบิ่งกัน
ให้ใครก็ได้ลินเดียพี่ช่วยพี่ช่วย
หมูนั่นล่ะรู้ละโอ้ยหัวย้ายหัวย้าย
ฝากกดไลค์กดแชร์ตั้มพาแซ่บไปเลยครับรับรองแซ่บ แซ่บจริงๆ อย่างนี้เลยครับ
แซ่บอีหลี
อย่าบอกใครเชียว
ครับ
ไม่ต้องบอก
บอกใคร
อย่าบอกใครอย่าบอกใครอย่าฟังจังไหนไม่บอก
ไม่ต้องบอกใคร
แล้วครับมื่อนี้
บอกเบียร์ มาแล้ว
เอาแข็งจ้า
รวมญาติครับรวมญาติ
น้ำแข็งใส่เบียร์บอกเงาเบียร์ลูกตั้มเบียร์
นี่ครับ แจ่วห่อนครับน้ำจิ้มแจ่วห่อน สูตรของผมเองครับ
เนี่ยเปิดแต่บ่มีเนาะ
แบ่งสมัครอะไรเป็นวะ สมัครไป
น้ำจิ้มครับสูตร ชาววังครับผม สูตรชาววังผมเฮ็ดเองครับ วังเวงพี่น้องวังเวงสูตรชาววัง
ต้องบอกว่า เพราะว่าเป็นมันเคยอันนี้เฮ็ด
ต้องซื้อเนาะ
เฮ็ดให้ลงเสียนี่
มาผิน
เก็บพูด แบบว่า
มาครับมาครับ
ลงให้เขา ของเขานะ
ค่ำคืนวันอาทิตย์นี่
เขาก็ลงไอ้
กินน้ำกันพี่น้อง
รายละเอียดเป็นยังไงบ้างเด้อ
นั่นอาหารเข้าไป ลงเมนูอาหารเข้าไป
แต่ว่าถามเขาแล้วว่า
แซ่บขนาดแซ่บขนาดต้องลุกจังน้อยครับ
บวกเข้าไปอีกเป็น70โมแมน
นี่ครับ ใส่ตันครับใส่ตัน
ใครบอก
ทีมงานโยกกล้องมาน้ำก็ได้นะครับโยกกล้องมาข้างหน้าน้ำก็ได้เด้อ
ว่าเขาถาม
โยกกล้องมาน้ำมันที่ไกลครับ
ว่าจากเขาหาจาก
ให้พี่น้องเห็นชัดๆ
50บาทเขายังไม่ได้ถึง50ว่าถามเขาอยู่
ซูมคนกิน
ขายส่งตาม
อย่าเพิ่งซูมนะอย่าเพิ่งซูมอย่าเพิ่งซูมออกนะ
โอ้มันสั่ง
นี่ครับนี่ครับ
เพื่อนควักกันเลย
ผมมักน้ำจิ้มแจ่วฮ้อนนะครับนี่ ใส่ตันครับผม
อ้วนน่ะมันตอนนั้นมันว่าสื่อเฮ็ดให้นกไงตอนนั้นนกเฮ็ดอาหาร ว่าแต่นกทำสิแล้วทีนี้ มันตรงนี้หนาร้านไง
เอาไป เอาไปเลยเพื่อน
มาลงซอยเขานะ
แกงจะไว้พี่น้อง
ลง ลูกข้อหมูย่างลงก้อยลงต้มแซ่บลงอย่างอ่ะ
ลงแล้วก็เฮ็ดลงเบิดทุกอย่างอ่ะที่เขาขายอ่ะลงแล้วเขาก็ลงใส่อัน
ลงเป็นลูก
เฮ็ดจังได๋
นี่ก่อน
เฮ็ดแล้วถ่ายรูปไว้ใส่
แซ่บขนาดครับแซ่บขนาด
ว่าซูมเยอะ
ถ่ายไว้ถ่ายไว้แล้วบัดนี้เวลานั้นเขาค่อยมาลงบอกว่าเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ
ถ่ายเลย เดียวจะเย็นลงถ่ายกับเชียร์เฮ็ดอะไร
นี่ครับนี่
ย่ามขายก็เฮ็ดแล้วก็ถ่ายถิ่
ได้
จิ้มนิดหน่อย
มไว้ถ่ายถิ่มไว้ในโทรศัพท์
ย้ำเจ้าเฮ็ดอันใดเจ้าก็ถ่ายใส่จานไว้อันนึงจานไว้จานไว้ก่อน
ใส่จานน่ะ
เขาไม่ได้ไปทายเอา
บ่เขาต้องถ่ายอันที่เขาเฮ็ดสดๆอ่ะให้
บ่
มาครับมาครับมากินพี่น้องนะครับ
เขาเบิ่ง
กับเขาที่เฮาสิเฮ็ด
กินน้ำกันครับผม
เฮาสิเฮ็ดอย่างไหนแน่สิเฮาเฮ็ดว่าเฮาเฮ็ดแล้วเฮาสิถ่ายไว้ถ่ายไว้
นี่ครับน้ำจิ้มร้าน
เก็บรูปไว้รูปไว้แล้วเฮาค่อยไปเฮ็ด
ยังรู้สึกว่าผักสิหน่อยจักหน่อยนะครับเราต้อง
หั่นแล้วก็มีน้ำจิ้มบ้างถ้วย
มัน
ผักหลายๆจักหน่อย
น้อยมาถ่ายไว้ เออเขาสิเบิ่งมันถ้าเขาหนากินจังซี่นะ ถ้าเขาหนากิน
เป็นอาหารยอดฮิตนะครับเนี่ย
เอาไปนะจับอยู่ตัวหนึงไปถ่ายลงเลย
มีหมูกระทะครับ หมูจุ่มนะครับ
สิได้ขายคักตัว
ร้านเติ้ลกินแล้วลูกกินเลย
จับอยู่สองตัวไปถ่ายลงหอก
โอ้ยแต่ว่าทานอัน แกพูดท่าบ้านน่ะเขาโทษสั่งส้มตำโทษส้มตำหรือข้อหมูย่างสักอย่างที่พาอยู่ข้างนอกอ่ะ
ครับมามามา
ขาวแล้วก็อยู่นอก
มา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 
อ๋อ อย่าง
เดี๋ยว จะขับจับไปหันขวบนี่วิ่ง
ครับครับผม
เห็นตัว
รถหน่อยเย็นเห็นตัวน้อยๆสักนิด
เจ้าบ่ใช่ตัวน้อย
ไหลลิดๆๆเนี่ยจับปุ๊บตรงนี้แล้วมองเจ้านั่งกันรถ
โอ้ยเจอตัวใหญ่ดิขั้นมันเศร้าเท่าเลย
เป็นอาหารแรงที่
แต่ว่ามันของบ่แพ้มันปวดซื่อๆแต่มันบ่บวม
โอเคเลยครับแซ่บแซ่บแซ่บ
ว่ามันอยู่ได้บ่
ไปเป็นพ่อบุญที่แล้วออกว่าได้ปิด
กินแล้วเมื่อกินเหนียวไว้บักหลายเลย
ปิดปิด
อันเอิญกิน
นะครับเนี่ยจุ่ม จุ่มไปเลยครับ
ไปจุ่มน้ำลูกตับหมูไป
จุ่มแบบ
เสียงก็ดี
ถ้าดิบก็กินนะครับนี่จุ่มแบบสะดุ้งไฟก่อน
คนช้อนสีเอาไว้ก็ได้เด้อ
คำตาตีพี่น้อง คำตาตีแล้วครับ จิ้มแจ่วฮ้อนครับ สูตรชาววังครับ
กินแล้วไข่ออกมา
สูตรชาววัง
ได้ยิบจักเทียบ่
เติมเมื่อไหร่
ได้ร้านนั่นได้ยิบจักเทียบ่ร้าน
โอ้มันนี่ลืมหลานเลยครับเอากินนะลูกเด้อ
ร้านถือไม้โจโดโจโดต้องได้ยิบ
อ๋อ เดี๋ยวเราคีบมาหลานก่อนครับโอ้ คำตาตีครับผม
ไม่มันไม่มีเบคอนนะมันมีแต่สามชั้น
อืม
ป้าเนี่ย มันแรงงาน
มื่อนี้ก็ เป็นที่อิ่มหนำสำราญกับคุณหลานนะครับ
เทียนนี่ลง
แซ่บแซ่บลำขนาด
ล้ำขนาด
ครับผมมื่อนี้ฝากไว้น้ำครับกับช่องตั้มพาแซ่บครับกับคำคืนนี้ครับวันอาทิตย์นะครับ แซ่บๆเลยครับก้อนเนี่ยเอาแห้งไปเหตุงานมืออื่นนะครับ
ปุ้ยนะแม่ลูก
เอาแห้งไปเหตุงานมืออื่น กะ มื้อนี้กะแซ่บๆกับเมนู หมูจุ่มกับเนื้อจุ่มนะครับ แจ่วฮ้อนครับลางคนอื่นแจ่วฮ้อน มื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกับช่องตั้มพาแซ่บนะครับกับค่ำคืนนี้นะครับมื้อนี้ก็สิลาไปก่อนนะครับกับคุณหลานนะครับหลานเติ้ลมื้อนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ฝากช่องเติ้ลฝากช่องเติ้ล